สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงจักรพรรดินะครับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หลวงปู่ดู่ นะครับหลวงปู่ดู่นั่งบัวหลวงปู่ดู่ท่านก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงตาม้านะครับผม พระผงจักรพรรดิหลวงตาม้านะครับท่านก็ทำจาก นะครับผงศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระผงกุกเก่า ผงพระกุกเก่านะครับผง พระจักรพรรดินะครับของหลวงปู่ดู่วัดสแก นะครับ น้ำมนต์หลวงปู่ดู่นะครับที่เป็นขาว เทออกมาแล้วบางองค์ก็มีพระธรรมธาตุเสด็จบางองค์ก็ไม่มีนะครับผม ทางร้านก็คัดแต่เฉพาะที่มีพระธรรมธาตุเสด็จมานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์หลวงปู่ดู่นั่งบัวนะครับผม นะครับ หลวงตาม้าท่านก็บอกท่านก็ไม่ทราบมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าจะเป็นหลวงปู่ดู่ท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องของพลังงานพระเจ้าเป็นผู้พระเจ้านะครับที่ท่านทิ้งพลังงานไว้ นะครับ แล้วก็ทำพระ เพื่อให้คนกำสวดนะครับ สวดคาถาจักรพรรดิแล้วก็น้อมจิตไปหาหลวงปู่ดู่ แล้วก็จะสามารถช่วยในหลายๆเรื่องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆอันนี้องค์นี้พระธรรมธาตุเสด็จเยอะนะครับเห็นนะฮะปั๊บปั๊บปั๊บ นะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับพระธรรมธาตุ ให้ชมนี้ด้านหลัง นะครับ เอาไปแล้วก็ไปเลี่ยม นะครับ แล้วก็กำสวดนะครับแล้วก็นึกถึงหลวงปู่ดู่แล้วก็สามารถที่จะ ถามท่านเรื่องอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างนี้เป็นต้น นะครับ พระที่มีพระธรรมธาตุเสด็จจะเป็นหลวงปู่ดู่เนี่ยของหลวงปู่ดู่เองจะแพงมากนะครับของหลวงตาม้าก็เช่นกันนะครับอนาคตน่าจะมีราคาแพงเช่นกันนะครับผม แต่พระ ของวัดถ้ำเมืองนาทุกองค์จะทำกันในวัดนะครับเทกันในวัดโดยที่ แม่ชีพระผงจักรพรรดินะเทกันในวัดโดยที่แม่ชีพระบางครั้งก็หลวงตาม้าเทเองนะครับผม บางครั้งก็เป็นพระเทบางครั้งก็เป็นแม่ชีแต่ทุกองค์ทำกันในวัดแล้วก็เสกคาถาจักรพรรดิในวัด นะครับถ้าใครชอบแบบ handmade ในวัดเนี่ย เหมาะเลยนะครับของวัดถ้ำเมืองนะแต่ถ้าเป็นสมัยหลวงปู่ดู่เนี่ยจะเป็นพวกลูกศิษย์ช่วยกันเท นะเวลาเข้าไปทำงานก็คือเข้าไป ภาวนา นะครับไตรสรณคมก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ย เสร็จแล้วท่านก็ให้ไปเทช่วยกันเท แล้วก็จะเป็นฆราวาสแต่ว่าของวัดถ้ำเมืองนั้นนี่ไม่ใช่ครับเป็นพระแม่ชีเณรนะครับ ที่เทกัน นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ